เออท่านผู้ชม เออ สิทธิ์ที่ได้ค่า อ่า อะไรล่ะ เงินที่ได้รับชดเชยอะไรล่ะเกี่ยวกับโควิด สิบเก้าเราชนะอะนะ ใช้ใช้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะต้องใช้ให้หมดนะ แต่แต่ว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมยืนยันห้าขั้นตอนด้วยนะไม่งั้นไม่อย่างนั้นเขาก็จะ เอ่อ เขาก็จะยึดเงินเราคืนนะคือถ้าไม่ยืนยันตัวตนหาขั้นตอนนะนะอย่าลืมไปทำกันเสียนะสำหรับคนที่ แอปเป่าตังเราชนะนะ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นมันมันไม่ต้องยืนยันมันเข้าบัตรเลย ส่วนคนที่มีคนละครึ่งนะก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนมีนานี่แหละ กุมภามีนา ยืนนิ่งกันหมดแล้ววันนี้เกิด ฝนตกขึ้นมาอีกแฉะอีกแล้ว แฉะอีกแล้ว เดี๋ยวคุณไปนู่นแหละห้าเดือนนู่นแหละประมาณมีนานู่นแหละถึงจะขายได้ ประมาณมีนาถึงมันจะเต็มนะ เพราะว่าช่วงแรกที่จับมานั่นนะป่วยกันทุกตัวเลย ยืนนิ่งแล้วเดี๋ยวฟางใส่ เดี๋ยวฟางใส่แหละ ยืนกันนิ่งมันแล้ว ก่อนที่เอาฟางใส่นะโรยอาหารเม็ด ใส่ไปไป นี่ โรยอาหารเม็ดมันก็กินได้อีกหน่อยนึง ก่อนที่จะใส่ฟาง อ่ามันก็มากินกันเองนะเพราะว่าเราทำอะไร ยุกยุกตามเนี่ย เพราะว่าเราเทอาหารใหม่ๆใส่ลงไปมันก็มากินกัน เราชอบของใหม่นะของที่ว่าเหลือล่างมันค่อยกินมันหรอก สองนาที อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะ เออสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ ยังไม่รู้ว่าวัวนี่ตัวละเท่าไหร่ตัวละสองหมื่นแปดพันนะ เนี่ยทั้งหมด มันตอนแรกมันมีสิบสองนะมันตายไปสองแล้วก็ ไอเออมันเหลือสิบแต่ว่าไอเล่น้อยเนี่ยมันตัวเล็ก ตัวอื่นๆค่ะที่ว่าอ้วนนะก็มี เก้าอ่ามีเก้าตัวนะ ตัวอ้วนมีเก้าตัว วันนี้ก็ฝนมันก็ตกลงมา ลมก็มีลมแรง ชาวนาก็ จะจะทำนากันด้วย ไอ้ที่เกี่ยวก็จะเกี่ยวข้าวสุกก็จะเกี่ยว ไอ้คนทำนาก็ชอบใจนะฝนตก คนเลี้ยงวัวก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ พอฝนตกแล้วเดี๋ยวมันไม่สบายนะวัวเนี่ย อีกคนที่เกี่ยวข้าวกำลังจะเกี่ยวข้าวก็ไม่ชอบใจเพราะว่าจะเกี่ยวข้าว เปียก ตกลงมาทำให้ข้าวของเราเปียกนะเวลาไปขายก็เขาก็กดราคาเอา กดราคาแล้วก็ได้ตังค์น้อย อยู่ใต้ฝนใต้ฟ้าก็แบบนี้แหละนะ สำหรับคนที่ มีเงินเดือนก็ไม่เป็นไร มีเงินเดือนทำเงินเดือนไม่ได้ทำเกษตร ทำเกษตรก็เป็นทุกข์เดือดร้อนกับดินฟ้าอากาศ เวลาฝนไม่ตกก็เดือดร้อน เวลาฝนตกก็เดือดร้อนบางครั้ง มันแล้วแต่โอกาส บางคนบางครั้ง เออโอกาสแต่ละคนที่จะต้องพบต้องเจอคือแบบนี้แหละ จะเกี่ยวข้าวฝนก็ตกแบบเนี้ย จะทำนา ฝนก็ไม่ตกอ่าพอตกลงมามันก็กระทบกัน หลายอย่าง สำหรับคนที่ทำนาแล้วก็ ทำไม่พร้อมเพื่อนนั่นแหละ ต้องทำให้พร้อมเพื่อนนะพร้อมกัน นำมันมาเส้นไหน เราก็ต้องคอยมอง นั่นแหละ คนทำนานี่ต้องมีความอะไรล่ะ เออมีเขาเรียกอะไรล่ะมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่ ทะเลาะเอาน้ำอยู่คนเดียวต้องมีต้องมีน้ำใจ ถ้าเอาอยู่คนเดียวเป็นปัญหากันอีกนะต้องให้เพื่อนเขามั่ง อยู่หน้าก็ต้องให้คนอยู่ปลายมั่ง อยู่ปลายก็อย่าเห็นแก่ตัวนะเอาน้ำอยู่ได้ทุกวันพอน้ำเขาปิดแล้ว ก็ใหม่มามากั้นน้ำให้เขาคนอยู่บนน้ำก็แห้งขาวก็ไม่สวย อยู่ปลายนะก็อย่าเห็นแก่ตัวเจอมาแล้วคนเห็นแก่ตัว นะอยู่ต้นก็จริงแต่มันมันไม่ดี คนอยู่ปลายได้อภิสิทธิ์ แต่มาใหม่มาดูมามองให้มั่ง บางทีก็น้ำท่วมนะ คนอยู่ข้างหน้าก็ไม่ต้องเห็นแก่ตัว เดี๋ยวนี้สบายแล้วมีเมือง มีเมืองไปได้ บางที พื้นนานะ มันไม่เสมอต้องให้รถมาดันให้มันเสมอกัน น้ำมันน้ำไม่เสมอกันข้าวต้องที่เขินๆมันก็ตาย ต้องที่มีลุ่มลุ่มน้ำมันก็งามดี อ้าว เลิกกินกันอีกแล้วเดี๋ยวใส่ฟางแล้วทีเนี้ย เลิกกันอีกแล้ว ยืนเฉย เมื่อกี้เอาอาหารเม็ดใส่เอามากิน ทีนี้กลับกันหมดแล้ว เอาเดี๋ยวเอาฟางใส่แหละ อ้าวใส่ฟางเสร็จแล้วมาถ่ายต่อนี่ก็ เจ็ดนาทีแล้วพี่น้อง วัวชอบกินฟางกันดูสิ วัวชอบกินฟางกัน เนื้อกินฟางหมดก่อนอาหาร เดี๋ยวไปถ่ายด้านหลังมั่ง โอ้ยมันมืด มองแทบไม่เห็นเลย มองแทบไม่เห็นเลยต้องชูกล้องขึ้นไปสูงๆนะ แอบส่องตูดหัว วันนี้ต้องจบคลิปแค่นี้แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะ อย่าลืมแชร์ด้วยนะ แชร์กันเยอะๆนะ แชร์เรื่องวัวขุนนี่แหละ สวัสดีจ้า โอ้ยอีช่องนี้ก็ฟางฟางไม่มา ดันกันอยู่ตรงนั้น โอ้โหแน่นจัด